สวัสดีครับ มาอีกหนึ่งคลิปสั้นๆครับ หลายคนถามเข้ามานะครับว่า เอ๊ะทำไมไก่ที่นี่ทำไมกินหยวกกล้วยทำไมกินกล้วยเป็นต้นนะฮะ มันก็ ตอนแรกๆนะครับ ผมก็ให้กินแต่ช่วงประมาณ2 เดือน ปรากฏว่าไก่ไม่กินเหมือนกันครับ ต้องสับไม่สับก็ปั่นครับ เนี่ย แต่ตอนนี้นะฮะโอ้รู้แล้ววิธีการนะครับ ก็คือต้องฝึกให้กินตั้งแต่เล็ก ๆ แบบนี้ครับ นี่สับต้นกล้วยมานะครับ ให้เขาคอยจิกกินอย่างนี้แหละฮะ จิกกิน หรือถ้าแบบเอ๊ะมันไม่กินจริงๆนะฮะให้อดอาหารครับ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ฮะ เนี่ยก็จะเริ่มจิกกินครับ พอโตขึ้น2 เดือนอันนี้ตัดไปทั้งต้นทั้งกินทั้งใบด้วยนะฮะเนี่ยเขาก็จะกินครับ แรกๆก็อาจจะเอาอาหารล่อไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่แบบนี้ กินครับ แล้วอ้วนด้วยนะฮะ ใครมีต้นกล้วยก็ตัดไว้ได้เลย ต้องฝึกให้กินตั้งแต่ตัวเท่านี้ครับประมาณเดือนหนึ่ง เดือน2 อาทิตย์อย่างนี้นะฮะเนี่ยเดือนกว่าๆอย่างนี้ครับ แต่ว่าไปเริ่ม2 เดือนเขาไม่กินนะต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับท่านที่ถามเข้ามาว่าทำไมไก่มันกินหยวกกล้วย นี่ฮะก็จะกินทั้งหมดแหละครับ จนเหลือแต่เปลือกสุดท้าย นะฮะนี่เหมือนแตงโมอย่างเงี้ยก็จะกินกินกินก็จะเหลือเฉพาะเปลือกสุดท้าย นี่ฮะไก่จะได้อ้วนครับ เป็นอาหารเสริมนะอย่าไปกินอาหารหลักนะครับอาหารเสริม ก็ยังกินอาหารเหมือนเดิมครับ ใส่ไก่เท่านี้ต้องทำให้มันเต็มรางอย่างนี้ไว้ตลอดครับ เนี่ยกินไว้อย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นอาหารเสริม ช่วงเที่ยงๆก็เอาหญ้าหวานครับ หรือว่าหญ้าต่างๆก็ได้ฮะ เอาไว้ในคอกอย่างนี้ฮะเขาก็จะคอยจิกกินจิกกิน ไก่เขาจะได้ไม่เครียดครับ ถ้าไม่เครียดก็เนี่ยฮะร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับ ไม่มีตัว ซึมเศร้านะฮะ แบบนี้ครับ คอยจิกกิน ก็อย่าให้คอกแฉะด้วยครับ คอกต้องแห้งตลอดเนาะ นี่นะครับก็อนุบาลไก่น้อยนะครับ ไม่ได้ยากอะไรมากมาย ไก่เล็ก ๆ แบบนี้นะฮะ ก็ฝึกให้เขากินครับ จะได้ ประหยัดอาหารด้วยนะฮะบางที อาหารเราหมดเราก็จะได้มีอาหารชดเชยหรือว่าอาหารลดต้นทุนนะครับ แบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ